สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนาของวันที่ 26 กรกฎาคม 2566 นะครับสำหรับลาวพัฒนาก็จะขอเรียนให้สมาชิกทราบนะครับสมาชิกใหม่นะ ลาวพัฒนาจะมีเฉพาะวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เท่านั้นนะครับออกเวลา 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับจันทร์พุธศุกร์นะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับสีเขียวสีเขียวนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับจันทร์พุธศุกร์เท่านั้นนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆเฮงๆนะ ออกเวลา 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งของทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง vip tammada นะครับวันนี้มีอะไรบ้างมาชมกันเลยนะครับ ลาวพัฒนานะ5 6 7นะครับเน้นที่5กับ6นะ5885 5995 5005 5115 5225 6886 6996 6006 611 66226นะครับส่วนตัววินก็คือ5690127นะครับประมาณนี้นะ ขอให้ทุกท่านได้เฮได้กรีดกันนะครับ มาชมใกล้ๆหน่อย ลาวพัฒนา มองเห็นอยู่เนาะ เด่นนะครับ5 6 7 5 6นะ58 59 50 51 52 53 54 52นะครับ68 69 60 61 2นะครับเอา ตรงนี้นะครับ เด่นสุดนะ เอาข้างหน้าด้วยแล้วกัน5 8กับข้างหลัง 2นะครับเด่นบนล่างอันนี้คือคู่นั้นนะ คู่ เจาะคู่วินนะประมาณนี้นะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับแนวทางวันนี้ก็มีเท่านี้ก็แล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับ สวัสดีครับ